เพื่อนๆ น้องหมาของยายจ๋าเจอเต่าน้อย เต่าน้อยจะมาให้โชคยายจ๋านะคะ นี่ ยายจ๋าขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อเจ้าน่ะ เต่าน้อย แล้วก็จะปล่อยไป ถือว่าเรามีโชควาสนาต่อกันนะจ๊ะ ไม่ได้ทำอะไร อันนี้เพิ่นมีหลัง เพิ่นมีอยู่สามเหลี่ยม สามคู่นะเพื่อนๆ ป้าจ๋ากัน นั่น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  ว้าย ไวมากเลยเพื่อนๆ ว้าย แล่นกุมดมกุมดมไปเลยเด้อ เต่าน้อยนะคะเพื่อนๆ แล่นไวแท้เด้อ นี่จุงลิงจุงลิงจุงลิงไปเลยเด้อ ป้าจ๋าเอามาฝากนะคะ น้องหมาเจอแล้วป้าจ๋าสิไปปล่อยเพิ่นละ ตัวนี้น้อยหนึ่ง หาดูดูเผื่อมีโชคมีลาภ เพิ่นบ่ค่อยให้เห็นเด้นะ แต่ป้าจ๋าว่ากลางๆ มีโตอยู่เด้ แต่เพิ่นบ่อยากให้เนาะ เดี๋ยวป้าจ๋าจะไปปล่อย นี่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันว่าไปปล่อยแล้วเป็นแนวใด เอามาปล่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ป้าจ๋าสิปล่อยลงน้ำนี่ ไปแล้ว พูนพูนพูน ไวแท้ๆ <laughs> ไปแล้ว ลิบเลย ลิบเลยนะคะเพื่อนๆ ไวคัก เอ้ย เต่าตะหนุเอ้ย ไปแล้วค่ะ ลิบๆ ลงน้ำไปเลย บ่เห็นเงาเลย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าปล่อยแล้วเด้อ